สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนมาจากหจก.กิตติวีระวงศ์ครับ วันนี้เรา ผมปีโป้ครับ
มิวค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นั่นก็คือ Tablet ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า
SWD Tab Kit นะคะตัวนี้
ครับ ตัวนี้คือเป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆที่
ไว้เป็นสื่อการเรียนรู้ออนไลน์นะคะแล้วก็สำหรับช่วงปิดเทอมยาวๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือมีลวดลายมาให้แบบน่ารักสวยงามมากเลยครับ ตอนนี้เหมาะสำหรับน้องๆ
ทั้งเด็กหญิง ค่ะ เด็กหญิงเด็กชายนะคะ
แล้ว ครับ
ใช้ได้ตัวนี้
ให้สเปคมาสูงมาก สเปคเท่าไหร่ครับ
แรม3 รอม32ค่ะ ตัวนี้หน้าจอ 7 นิ้ว
นะ ใช่ครับ หน้าจอที่ 7 นิ้วสามารถรองรับได้ถึง
ค่ะ
2 ซิมเลยเนาะ
ค่ะ
สามารถโทรออกได้ รับสายได้เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปเลยครับ แบตเตอรี่ได้เท่าไหร่ครับผม
3,000 มิลลิแอมนะคะ สามารถใช้งานยาวๆได้เลยตัวนี้
ครับผม แล้ว มีกล้องให้มาถึง 2 ตัว กล้องหน้า 1 ตัว กล้องหลัง 2 ตัว ความละเอียดกล้องของอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
2 ล้านบวก 5 ล้านพิกเซลค่ะ
ใช่ครับ ได้แบบคุ้มค่ามากเลยทีเดียวกับราคาที่ไม่สูงเลยนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
1,990 บาทนะคะ ย้ำนะคะ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ไม่สามารถซื้อสดเนาะ ไม่สะดวกซื้อสดก็สามารถผ่อนกับทางร้านได้ครับ ก็คือตัวนี้มีโปรโมชั่นเลยคือฟรีดาวน์
ค่ะฟรีดาว
ฟรีดาวน์จ่ายงวดแรก
ค่ะ
ก็คือจ่ายงวดแรกเท่าไหร่ครับ 500
500 ค่ะ
ครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ 500 5 งวด
อีกใช่ ก็จ่ายงวดแรกแล้ว
ใช่
เราก็จ่ายอีกแค่
อือฮึ
4 งวดนะคะ
ครับ โคตรคุ้มเลยเนาะ
ค่ะใช้แค่ทะเบียนบ้าน
ก็คือ ใช่ครับ บัตรประชาชนก็มาทำเรื่องที่สาขาได้เลย
ค่ะ
ก็เบอร์โทรอ้างอิงอีก 4 เบอร์ ก็ของเรามีทั้งหมดกี่สาขาครับ
มี 5 สาขานะคะ ก็จะมีหจก.กิตติวีระวงศ์กรุ๊ปสาขาบ้านกวดนะคะสาขานางรอง
ครับ ครับผม
สาขาอำเภอปราสาทสุรินทร์นะคะ
ครับผม
สาขาประโคนชัย แล้วก็สาขาน้องใหม่นะคะ
ครับ
ก็คือสาขาหนองกี่นะคะ
ครับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้ที่สาขาไหนก็สามารถเข้าไปสอบถามที่สาขาได้เลยนะครับ หรืออีกช่องทางก็คือ Facebook กิตติวีระวงศ์อำเภอบ้านกวดนะครับ แล้วก็จะมีลูกค้า อยากทราบอะไรก็คือเข้าไปถามคอมเมนต์ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินตอบเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเบอร์โทร 044112217 นะครับ
17 ค่ะ
ครับ แล้วก็สำหรับสาขาของพวกเราบ้านกวดก็อยู่ที่ติดการยางแล้วก็ตรงข้ามกับการจนาโรจน์นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่สาขาเลยนะครับ วันนี้พวกเราก็ขอ
ลาไปก่อน
ใช่ครับ ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ